มาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ไม่ใช่สกุชชี่เสื้อตัวใหม่นะคะ ที่เราจะเอามาใส่วันกีฬาสีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีสีอะไรกันบ้าง เรานะคะอยู่สีแดงซึ่ง เราไม่มีเสื้อสีแดงนะคะ มีแต่แบบ มีชมพูก็มีอ่ะ นี่นะคะจะเป็นเสื้อสีแดงนะ
เดินป่า
เราจะเอาไว้ใส่วันกีฬาสีนะคะ กลิ่นโคตรหอมเลยนี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อสีแดงนะคะ ที่เราจะใส่ไป เป็นวันภาษาจีนเนาะแล้วก็ เสื้อชมพูของไม่เอาค่ะได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันยับเยินมากๆเลยค่ะ
เอาของเราเนี่ย
นี่นะคะ ก็จะเป็น
แลก
วันอะไรไม่รู้อะภาษาจีนอ่านไม่ออก
แลกเกี่ยว
แลกเหรียญแลกแลก
ศาสตร์จีนหรือวันเชงเม้งอะ
แลกเขาด้วย
วันศาสตร์จีนหรือวันเชงเม้งอะ
ดีนะ
ก็จะได้หลวงพ่อเรื่อง
หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
แม่
แต่ของเขาได้3 โมงนะ ของเขา 3 โมงนะ
เดี๋ยวเราขอพับก่อนนะคะเราจะเรียนพับ
ก็ให้ 10เราก็ไม่อยากได้
ไม่เรียนหรอกพับเราก็พับเองค่ะ
ไม่รู้ เราก็เสี่ยงดูถ้ามันมาได้
โอ้บ้าของแลกไม่แลก หลวงพ่อเรื่อง
เขาพับยังไงนะร้านเขาอะ
รุ่นพวกนั้นเขาใช้มือผ่านมาลูกเลยนะ
บางร้านเขาก็จะ พับตัวแบบนี้ใช่ไหม
นั่นนะโอ้โห
ใช่หรือไม่คะบางร้านเขาก็จะพับแบบนี้ใช่ไหม
คนนี้ไปแลกกับของคนนี้ไม่ได้เฮียดูไม่เป็นใจ
แต่ของเรามันเป็นอันเล็กว่ะ พับไงอะ
แล้วไหนของเก่าที่ได้มา3 องค์
พับไงพับ
นี่ไง
ไม่ได้
นี่ไงใหญ่ๆนี่ไง เนี่ย
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเหลือเท่านั้นเลย
เดี๋ยวออกมาดูได้ปะ
แล้วไม่ได้เลย
ไม่เอาไว้สอง
พับตามอัธยาศัยของ
<laughs> อะไร
ที่ได้หลวงพ่อเรื่อง
เราแล้วกันนะคะ
นี่ดีไหม
นี่นะคะจะเป็นตามอัธยาศัยของเราคือเราก็พับแบบนี้ทุกวันนะคะ
ที่มัน เนี่ย
ถ้าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนจริงๆเราก็พับแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเลย
สามองค์แรกเรื่ององค์เดียวไม่เอาเอานี่
นี่วัดพระธาตุ
นี่นะคะเสื้อสีแดงของเรานะคะ แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะขอบๆตรงนี้นะคะ
นี่ดี
มีร้านด้วยนะ เป็น
นี่ดีทีนี้ไม่เอา
น่าจะซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ
ได้
พระธาตุ ตรงนี้ครับพ่อ
เยอะ
ก็มีแค่นี้นะคะส่วนสีชมพู ชมพูนะคะ
ก่อน
เนี่ยเขาพับเสื้อแบบนี้ อ๋อ
ข้าวเลยแล้วไอ้เนี่ยเหมือนกันเขาเรื่องหลักร้อยอยู่ไว้
ว่าแล้วเขาพับยาวลงมานะคะเพื่อนๆ
ก็นี่รับหลวงพ่อ รับไปปลุกเสกแล้วว่าพระธาตุนั้นรุ่นนั้นอ่ะ
นี่นะคะพลอย
นี่เป็นคนรับพระไปนะ
ยังมี
รู้
เสื้อสีชมพู
4-50 พวง
เอาวัดพระธาตุ
นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ไอ้ที่ 7 5 9นี่ห้อยเดียว
ชอบสีนี้นะ น่ารักนะคะ ชอบ
เห็น แต่แล้วผมจะตั้ง
แต่เราก็ไม่ได้ใส่ไป
ทำพูด
นี่นะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนกีฬาสีของเราเราไม่มี ตอน
ดีเลยนะแม่เราทำให้เลย ที่คงทำ
พวกนี้นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะดูสิที่จะเป็น
พ่อเกิด ให้พักไว้มันอยู่ไหน ที่เขาเปิดพักไว้ที่ว่า
ก็ที่บ้านเลย
ที่ก็มีสองร้านไม่ใช่เหรอ
ที่ไหนไอ้ร้านนั้นไอ้นั่นตรวจสภาพรถตรวจสภาพรถ
เราก็นึกว่าเออ เราก็นึกว่าไปหาที่บ้านว่าพอเสร็จพอแล้วก็แวะที่โอ้โห
ถ้าคลิปจบไวไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า
ตอนนี้ดูเดี๋ยวผมยังไม่มีผม
เราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะไม่ได้ใช้กล้องถ่ายนะคะ
ที่บ้านไม่มีผมทุกวันเลย
เราก็เลยต้องถ่าย
มีก็ไม่แท้
ไวนิดนึงนะคะ ก็อย่าว่ากันนะ
มีไปดูแล้ว
เฮ้ยแต่
คะ
ไม่แท้
ไอ้นั่นมันเขาตัวติดพระเขากันมันก็ตัวติดแต่พระเขาตัว
ตามจริงก็เคยลงไปแล้วแหละ
ติด
แต่ว่าคลิปมันพังนะคะ
มันมีสองภาคเลย
เราก็เลยต้องมาลงใหม่อีกทีนึงนะคะ
แล้วก็มี ที่มีข้าว
เมื่อนั้นก็5 นาทีเลยนะคะแต่ไม่รู้ทำไม
ติดมาแล้วรู้แล้วก็ลงมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้ต้องไปถามเลยแต่นี้มันก็แยกกันพูดนะ
คราวนี้3 นาที ค่ะก็เราก็แบบไปถามปอย Channel เอาเองนะคะว่าวันกีฬาสีของปอย
ที่ยังแวะ
Channel อ่ะน่ารักมากค่ะปอย Channel อยู่สีอะไรนะคะเราจะไม่บอกนะคะ
เมื่อกี้ยังแวะถามเจ้าของ ซื้อหลวงพ่อเบอร์ก็แล้วกัน
<laughs> สำหรับวันนี้อันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำใหม่นะคะ สถานที่ถ่ายทำใหม่เนาะ พัดลมตัวเก่า <laughs> เก่ามาก พัดห่มแล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพต่าง
เล่น
ๆนี่ส่วนห้องเรานะคะ
เรื่องอะไรนะครับ
ถามว่าอยู่ไหนเหรอคะ ขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นบันไดใช่บันไดตรงนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นไปก็จะเป็นห้องเรานะคะ แต่ว่าเราย้ายห้องจากข้างบนมาข้างล่างแล้วนะคะ
เลยนะที่พศไม่ใช่พศก็
ย้ายแบบสร้างเหมือนกันน่ะ แต่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะคะ ห้องข้างล่างจะใหญ่กว่าห้องข้างบนนะ ซึ่งเราก็ถามว่าชอบอะไรชอบห้องข้างบนมากกว่าค่ะ เพราะว่าห้องข้างบนมันดูเล็กๆอะมันไม่ได้เป็นอะไรนะคะ บางทีเราก็ขึ้นไปนอนเล่นเนี้ย
รถน้ำอ้อยแล้วก็
ห้องข้างบนก็เรานะคะก็
ลีลาไอ้ที่ว่ามีทีวีครับของลีลาหลวงพ่อเบอร์
เก็บเอาไว้นะคะ เวลาแบบมีคนมาบ้านเราแบบ คือพ่อเราอะไปนอนชลบุรีใช่ไหมคะไอ้พ่อเราอะไปทำงานที่ชลบุรีเลยไหมก็อาลุงเนี่ยแหละค่ะอยู่ชลบุรีระยองเงี้ยค่ะ เขาจะสลับไปสลับมากัน แล้วพอเขากลับมาบ้านเรานะคะ
อะไรครับ
พ่อเราก็จะนอนกับเราแค่คนเดียวใช่ไหมแต่คนอื่นเขาก็จะไม่นอนอานะคะ
อะไรครับ
เพราะว่า
อ๋องบผมเช่ามา 30,000รถผมเช่ามาเขาเลี้ยงทองอยู่ครับ
เราไม่อยากนอนกับเขา ใช่ไหม ก็ปกติเขาก็จะนอนแบบเป็นส่วนตัวนะคะ
เลิกทอง ฮะ
ถ้าสมมติว่ามา วันหนึ่ง3คนเลยเงี้ย
โอ้พระยังสภาพสวยสภาพดีครับ
เราก็จะแบ่งแบบนอนกันทีละห้องอะค่ะห้องเราห้องคนนึง
พระยังอยู่ดี ฮะ
ส่วนห้องตรงนี้ห้
ผมยังไม่
องเรานะคะ เราก็จะนอนกับพ่อส่วน
ได้บอกราคาใครเลยยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดถ้าเปิดจะบอก
ลุงก็ นอนคนเดียว นอนห้องบนนะคะ ส่วนอาเรานะคะก็มานอนตรงนี้แหละ
ลีลาเหรอลีลาสัก 7,000นะครับลีลาบอกราคาได้ลีลานะผมเช่ามา 6,000เองจริงๆว่ามันจะเอาผม8,000ลีลาเขาเลี่ยมเงินอยู่ครับ
สถานที่ถ่ายทำของเรานะคะ เพราะเขาไม่ชอบนอนใกล้กัน ค่ะ ก็มีแค่2ตัวนะคะสำหรับเสื้อตัวใหม่นะคะ
ดูแม่พระดูแม่
และเดี๋ยวเลยก็จะมีอีก
เออพระดูแม่ โอ้ตอนนี้ผมอยู่ขวางถ้าจะดูจะนั้นอ่ะ
part หนึ่งนะคะ อยากไปโลตัสมากๆเลยนะคะแต่วันนี้ก็คงอาจจะไม่มีโอกาส
ถ้าจะดูพรุ่งนี้ค่อยนัดพรุ่งนี้ตอนไหนตอนนี้
ค่ะ แล้วเรานะคะ ก็จะเอากล้องไปถ่ายทำที่คาคาด้วยนะคะ
ผมไม่ได้วางแผนแล้วที่ผมมาคุยญาติพี่น้องกันพอดีเจอกันเนี่ย
เนื่องจากวันนี้นะคะถ่ายทำไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ เรานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะนัดว่าจะมาที่นี่หรือที่
บ๊ายบาย